โดยที่จะตรวจโดยใช้นิ้วเนี่ยนะครับคลำทางทวารหนักนะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับก็จะคลำเข้าไปสิ่งที่เราคลำเนี่ยก็คือส่วนด้านหลังของต่อมลูกหมากนะครับที่อยู่ติดกับลำไส้ใหญ่เวลาที่เราคลำไปแล้วนะครับสิ่งที่เราอยากรู้อันที่หนึ่งก็คือขนาดโดยประมาณนะครับอันที่สองก็คือความแข็งนะครับของเนื้อต่อมลูกหมากถ้าแข็งมากนะครับอย่างที่เราเรียกว่าแข็งเป็นหินนะครับโอกาสที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ค่อนข้างสูงแต่ถ้านุ่มๆนะครับเหมือนปลายจมูกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต่อมลูกหมากโตนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบางท่านตรวจไปแล้วคลำแล้วท่านบอกว่าเจ็บนะครับในส่วนนั้นก็จะมีโอกาสเป็นต่อมลูกหมากอักเสบได้นะครับสำหรับการตรวจเพิ่มเติมนะครับหรือว่าการตรวจต่อเนื่องหลังจากที่ตรวจคลำต่อมลูกหมากแล้วนะครับแพทย์นะครับผู้ดูแลนะครับจะส่งท่านไปตรวจเลือดหาค่า พี เอส เอ ปกติแล้ว พี เอส เอ ของผู้ชายอายุ ห้าสิบ จนถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับจะมีค่าอยู่ประมาณ ศูนย์ จนถึง สี่ นาโนกรัม per ซีซี ถ้าเกินกว่านี้ถือว่าผิดปกติในช่วงค่า พี เอส เอ สี่ถึงสิบ ซึ่งถือว่าผิดปกตินะครับมีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเพราะฉะนั้นอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็นนะครับถ้าเวลา พี เอส เอ ขึ้นอย่าเพิ่งตกใจคิดว่าโรคแตกแล้วการที่เราจะวินิจฉัยว่าคนไข้แต่ละรายจะเป็นมะเร็งหรือไม่จะต้องได้ตัวเนื้อเยื่อมะเร็งออกมาก่อนนะครับทีนี้ก็มาถึงขั้นว่าแล้วจะไปเอาเนื้อเยื่ออันนั้นออกมาได้อย่างไรวิธีการตรวจเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากเนี่ยก็คือการที่เรานะครับจะใช้เครื่องอุลตราซาวด์ใส่เข้าไปทางทวารหนักเหมือนกับที่เวลาคุณหมอตรวจด้วยนิ้วก่อนตัวนี้เนี่ยจะสามารถที่จะตรวจภาพตัวต่อมลูกหมากหรือบอกตำแหน่งของต่อมลูกหมากได้หลังจากนั้นแล้วเราจะมีเข็มเข็มตัวนี้ก็จะเข้าไปตัดเนื้อนะครับโดยที่มันจะบอกถึงตำแหน่งและความลึกของเข็มเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการนี้ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแล้วเราจะนำชิ้นเนื้อเหล่านั้นเนี่ยออกมาประมาณ แปดถึงสิบสอง ชิ้นนะครับแล้วแต่ขนาดของต่อมลูกหมากนำชิ้นเนื้อเหล่านั้นไปตรวจในห้องปฏิบัติการนะครับเพื่อดูว่ามีเซลล์ที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือไม่ถ้าไม่ได้รับการวินิจฉัยด้วยวิธีนี้แล้วนะครับไม่มีการเห็นเซลล์ของมะเร็งแล้วนะครับท่านก็ไม่เป็นมะเร็ง
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร